หัวกลอยครับ เดี๋ยวจะฝาน โอ้โหหัวใหญ่ๆหลายหัวไปขุดมาเล่นๆนะ แต่มันเมานะครับต้องล้างพิษมันก่อนนะครับ นี่ อันนี้หัวเล็กหัวใหญ่ชำแหละไปแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะฝานครับ ของอร่อยครับผม นานๆเจอครับ ไม่ได้ตั้งใจหาหรอกไปหาปลาแล้วมันอยู่ ริมหมายก็เลยขุดมาซะเลยนะครับ นี่ หัวกลอยครับผม อ่ะเดี๋ยว ทำเลยครับ อารมณ์ประมาณว่าอยากทำกินเองครับ เลยไปขุดมาเองเลยนะบังเอิญไปเจอนะ ซื้อเขาก็ไม่เอานะครับ อยากลองทำเองครับผมนะนานๆเจอ เลาะหัวมาแล้วนะครับเหลือต้นนี้จะไปปลูก นะครับเถากอยนะฮะนี่ใบของมัน เหมือนใบถั่วนะครับคันนะครับต้องใส่ถุงมือ บางคนไม่แพ้ก็ อาจจะคันเบาๆนะครับ แต่ก็ อันนี้คันแรงอยู่ครับที่เอามาเนี่ยกอยเนี่ยนะเนี่ยเถามัน นะครับ เรียบร้อยครับรออีก สามสี่ คืนล้างพิษก่อน นะครับอยากกินครับผมใครเคยกินจะรู้ว่าข้าวเหนียวกอยมันอร่อยนะครับ นะของบ้านๆแต่อร่อยครับตัวนี้ผมชอบครับนี่ ใช้ได้โอเคครับ สำหรับหัวกอยชุดนี้นะครับขุดมานิดหน่อยเอามาพอกินครับมันมีเยอะอยู่ บางทีไปตกปลาแล้วไปเจอมานะครับ โอเคครับผมนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวอีก สามสี่ คืน ล้างพิษเสร็จ กินได้ครับ เออ
กะทิเกลือน้ำตาล
อ๋อ แล้วอันนี้ผมเปิดดูได้ไหมเนี่ย ในในที่เรานึ่งอยู่เนี่ยครับ
ยังไม่สุกอ่ะมันยังไม่เดือด
นะครับโอ้นี่ยังมีใบเตยด้วยกลอยอยู่ข้างล่างนะอืม ยังไม่เดือด
เอาใช้ได้เนาะ
โอ้โหใช้ได้แล้วเข้มข้นแล้วเนี่ย
เดี๋ยวต้องปิดให้มันเย็น
อืม ข้าวเหนียวกอย เออ หอมหอมหอม
หอมไหม
หอม
เพิ่งจะเอาใบเตยออก
อืม อ๋อเนี่ย นี่เป็นกอยข้าวเจ้าเนาะ
กอยข้าวเจ้ามันไม่ค่อยเหนียวไงมันกินสวกๆ
อืม
เพราะยายไม่ค่อยชอบหวานมากถ้าหวานมากก็ต้องใส่เยอะ
อืม เออหน้าตาน่ากินเนี่ยชิม
มันก็ทำอย่างเงี้ยเอากินในนี้สิเอา
อืมจิ้มเนี่ย มันจะมันหอมมากเลยนะ
ก็อร่อยไป
อืม
ไหม
อืม แบบเนี้ยไม่ได้กินนานแล้วหากินยาก
อืม
อร่อย